สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แอมไทยมาร์เก็ตนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆทำแกงเขียวหวานปลาหมึกยัดไส้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำปลาหมึกยัดไส้กันก่อนค่ะ เอจะใช้หมูบดนะคะ หมักกับแป้งมัน ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ หมักให้เข้ากัน เพื่อที่จะนำมายัดไส้ในปลาหมึกค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็ยัดไส้ปลาหมึกให้หมดเลยนะคะ หลังจากที่เรายัดไส้ปลาหมึกเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ กัดลงไปตรงที่ตัวปากมันนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อหมูที่เรายัดเข้าไปข้างในเนี่ยนะคะ ไม่หลุดออกมาในระหว่างที่เราทำแกงเขียวหวานค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาเตรียมผักที่จะใช้ในการแกงค่ะ วันนี้เอใช้มะเขือกับมะเขือพวงนะคะ เราก็จะมาหั่นมะเขือเป็นชิ้นนะคะ ปกติแล้วมะเขือที่ใช้แกงเราก็จะผ่าซีเนาะ เสร็จแล้วเรามาซอยพริกค่ะ เอจะใช้พริกแดงนะคะ ในการตกแต่งสีของแกงเขียวหวานของเราให้สวยงามมากขึ้นค่ะ และผักที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือใบโหระพาค่ะ ซึ่งเราจะใช้ในการตกแต่งด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเอจะปั่นใบโหระพาใส่ลงไปในน้ำแกงเขียวหวานด้วยค่ะ หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วเรามาลงมือทำแกงเขียวหวานกันเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เอก็จะใส่น้ำกะทิลงไปเล็กน้อย เพื่อที่จะผัดพริกแกงเขียวหวานให้หอมก่อนค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าทำแกงเขียวหวานอย่างอื่นนะคะ เอกก็จะใช้เนื้อสัตว์เนี่ยผัดลงไปกับพริกแกงด้วยเลย แต่วันนี้นะคะ เราแกงเขียวหวานปลาหมึกยัดไส้ เราจะไม่ผัดปลาหมึกนะคะ ขั้นตอนต่อไปเอกก็จะเติมน้ำกะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ หลังจากนี้นะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ให้กะทิเดือดค่ะ เมื่อกะทิของเราเดือดได้ที่แล้วนะคะ เอกก็จะใส่ปลาหมึกยัดไส้ลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ขั้นตอนในการแกงเนี่ยนะคะ เอกจะไม่ค่อยคนหลังจากนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อเราคนบ่อยๆนะคะ เนื้อหมูที่เรายัดไว้ในตัวปลาหมึกอาจจะหลุดออกมาจากตัวปลาหมึกได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ไม้จิ้มฟันกลัดปากทางของมันไว้แล้วก็ตามนะคะ ปรุงรสง่ายๆเช่นเดิมด้วยน้ำตาลปี๊บและผงปรุงรสค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่ชอบผงปรุงรสนะคะ ก็สามารถใช้เกลือหรือน้ำปลาแทนในการปรุงรสได้ค่ะ และเอเลือกใช้น้ำตาลปี๊บแทนน้ำตาลทรายนะคะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บเนี่ยจะมีรสหวานนวลนะคะ ไม่หวานแหลมเหมือนน้ำตาลทรายค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดได้ที่นะคะ เราก็ใส่ผักลงไปได้เลยค่ะ ตกแต่งสีสันแกงเขียวหวานของเราให้มีสีอื่นๆที่ไม่ใช่สีเขียวอย่างเดียวด้วย พริกแดงที่เราซอยไว้แล้วนะคะ และที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือน้ำใบโหระพาปั่นค่ะ จะช่วยให้แกงเขียวหวานของเรามีความนัวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มสีเขียวให้เข้มยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ แกงเขียวหวานปลาหมึกยัดไส้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ ก่อนเพื่อนๆจะตักเสิร์ฟนะคะ อย่าลืมเก็บไม้จิ้มฟันออกจากตัวปลาหมึกยัดไส้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เป็นไอเดียในการทำอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆในประเทศไทยหรือเพื่อนๆที่อยู่ในต่างแดน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย